มาครับผมวันนี้พามาอัปเดตนะครับหน้างานโครงการชัยพฤกษ์ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับหลังนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำการปรับปรุงรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ย้ำว่าทั้งหลังหรือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับและเป็นหลังที่มีลูกค้าเนี่ยสนใจเป็นจำนวนมากนะครับบอกเลยว่าช่วงประมาณสัก สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เริ่มเปิดขายเนี่ยโหยอด walk in มาดูค่อนข้างเยอะมากนะครับร่วมๆสิบคนเห็นจะได้นะครับอยู่ที่ว่าใครเป็นเนื้อคู่ของหลังนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างพรีเมียมมากนะครับหลังนี้เนาะสไตล์เนี่ยเราต้องการสไตล์แต่ความเป็นคลาสสิกวินเทจ มินิมอลนิดๆนะครับคือไม่ได้มีความมินิมอลจ๋าๆคือต้องการความเป็นคลาสสิกนิดหน่อยถ้าเกิดดูจากธีมสีเห็นไหมธีมสีจะเป็นเทา ขาวแล้วก็มีออกเทาดำนิดหน่อยนะครับให้มันดูความคลาสสิกความดิบๆหน่อยๆนะฮะเหมาะกับคนที่ต้องการความแบบ ไม่ได้มินิมอลจ๋าๆคือบ้านเดี่ยวเนี่ยมันมินิมอลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องมีความแบบวินเทจให้ความเรียบหรูดูแพงนะครับหลังนี้นะครับห้าสิบสามจุดเก้าตารางวาเนาะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมพาชมในบ้านดีกว่านะครับผมว่าหลังนี้เนี่ย เป็นยังไงเราปรับอะไรบ้างเนาะไปตามมา จุดแรกนะครับในส่วนรั้วโครงการนะครับนี่ตรงนี้จะบอกว่าเป็นส่วนของรั้วเดิมนะครับคือรั้วเดิมของโครงการเนี่ยชัยพฤกษ์เนี่ยทำค่อนข้างดีมากแล้วก็มีความแข็งแรงมากนะครับสนิมเนี่ยไม่กินเลยนะเราก็ทำการขัดเก็บสีใหม่ก็สวยแล้วเนาะอ่ะเข้าบ้านด้วยกัน มาอันนี้คือส่วนลงจอดรถหน้าบ้านนะครับผมบอกเลยว่า ข้อจำกัดของบ้านเดี่ยวที่เป็นแบบว่าบ้านเดี่ยวโครงการเก่าๆเนี่ยความจำกัดคือว่าเขาทำแค่ที่จอดแค่จอดเดียวอย่างนี้เนาะ ต้องยอมรับกันว่ายุคก่อนเนี่ยประเทศไทยนะครับ คนรถ ไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้เนาะอย่างแต่ก่อนเนี่ยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยโอเครถเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าวันนี้นะครับโครงการแต่ก่อนเนี่ยได้ทำบ้านแค่หนึ่งที่จอดนะครับแต่ผมก็ขยายขอบเขตของโครงการโดยการที่ว่าทำแบบนี้ครับนี่ฝั่งนี้เห็นไหม ทำเป็น step ขึ้นมาเผื่อที่ว่าคุณสามารถถอยจอดขึ้นบนนี้ได้สามารถทำโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่จอดรถได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับอันนี้บอกเลยว่า ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับอันนี้อยู่ที่การดีไซน์หน้างานโดยเฉพาะเลยนะเห็นไหมถ้าขึ้นมานี้ปุ๊บนี่ตรงนี้นะครับเทพื้น เทพื้นทำหลังคาจบเลยนะจอดในบ้านได้เพิ่มเติมไปตั้งหนึ่งคันนะครับเนาะนี่เป็นไอเดียผมอ่าฝั่งนี้ อ่า จะเป็นโซนสวนหินข้างๆบ้านฮิวใจผมบอกเลยว่าฮิวใจนะเพราะว่า มีความ feel good มากเวลาคุณเดินจากตรงนี้มาเนี่ย อ่ามีความ feel good มากนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับโซนที่เป็นโซนซักล้างหลังบ้านเนาะ แถมปั๊มน้ำแท้งน้ำให้แล้วทั้งหมดหนึ่งชุดนะครับ นี่ อ่าอันนี้คือฝั่งที่เป็นโซนซักล้างเนาะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม อ่าพื้นที่ประมาณนี้นะครับอ่าฝั่งนี้เป็นการเชื่อมต่อระหว่างโซนบ้านนะครับอันนี้คือ เป็นพื้นที่ว่างข้างๆบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมทำการโรยหินไว้ให้เผื่อที่ว่าอนาคตเนี่ยเจ้าของบ้านท่านใดเนี่ยต้องการที่จะต่อเติมเพิ่มเติมทำสวนทำสระว่ายน้ำหรือจิปาถะสามารถมาดีไซน์ออกแบบได้เลยว่าต้องการทำอะไรเนาะอันนี้คือเราเปิดพื้นที่กว้างๆให้ก่อนว่าเจ้าของบ้านเนี่ยดีไซน์เลยอยากทำอะไรนะครับหรืออยากต่อเติมทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถปรึกษาทางผมได้เนาะทางผมก็มีบริการ รับเหมาต่อเติมเหมือนกันนะครับอ่ะจะพาชมในบ้านดีกว่าไป อ่ะส่วนตัวบ้านนะครับอันนี้คือโถงหน้าบ้านเนาะเรารื้อปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะอย่างพวกฝ้าเพดานพวกนี้นะครับอ่ะแล้วก็รื้อหมดเลยเนาะตรงนี้ floor to floor เนี่ยหมายถึงว่าจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยประมาณสักสองเมตรเจ็ดสิบนะครับเป็นความสูงที่มาตรฐานเนาะกำลังดีไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับกระเบื้องรื้อเปลี่ยนใหม่หมดอลูมิเนียมต่างๆของใหม่หมดเลยนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นบันเป็นเป็นบันไม้นะครับซึ่งมันผุพังหมดละผมเลยทำการรื้อใส่อลูมิเนียมใหม่ทั้งหมดเลยเนาะอ่าตรงนี้เนี่ยคุณสามารถจัดเป็นห้องนั่งเล่นได้เลยห้องนั่งเล่นส่วนนี้เป็นส่วนกินข้าว นี่ ส่วนทานข้าวได้เลยนะครับหรือส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับในครัวเนาะส่วนนี้นะ เห็นไหมอ่าต้องฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นครัวปิดอ่าเป็นครัวปิดเห็นไหม อันนี้มีซิงค์ล้างจานฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีฮูดต่างๆให้หมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับคุณใช้งานเนี่ยคุณสามารถกั้นโซนได้เห็นไหมอย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับกลิ่นไม่เข้าถูกไหมแยกฟังก์ชันการใช้งานชัดเจนนะครับข้างหลังบ้านก็จะไปเชื่อมต่อกับโซนที่เป็นซักล้างเมื่อกี้เนาะอ่า เดี๋ยวผมพาดูทีเด็ดที่ห้องน้ำนะครับไปเดี๋ยวพาดูห้องน้ำดีกว่า อันนี้คือห้องน้ำชั้นชั้นหนึ่งชั้นล่าง นี่ อ่ะมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้แล้วนะครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเนาะเป็นของคอตโต้อ่ะทุกอย่างคืออย่างดีหมดเลยนะครับแบ่งส่วนต่างๆชัดเจนเนาะสามารถใช้งานเต็มฟังก์ชันได้เลยนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวพาดูชั้นสองดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะไปขึ้นมา มาขึ้นมาชั้นสองนะครับจะเห็นได้ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะมีความเป็นโถงโล่งแล้วก็ ให้ feel แบบว่า feel good ฮิวใจอ่ะเพราะแสงเข้าต่างบานใหญ่ใช่ไหมครับมีตัดกับไฟ chandelier เนี่ยค่อนข้างสวยมากเนาะฟังก์ชันบนคือสามห้องนอนนะครับอันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนเล็ก อ่า พื้นฟลอร์ทั้งหมดเนี่ยเราทำการปรับเป็น เอส พี ซี ทั้งหมดเลยนะครับทนน้ำทนปลวกอ่าบอกเลยว่าทนทนปลวกของเดิมเป็นปาเก้อ่าเราเพิ่มความทันสมัยให้มันด้วยนี่ ห้องที่สองจะประมาณนี้ ห้องที่สองห้องน้ำนะครับฝั่งนี้ นี่ห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำชั้นบนนะครับ นี่ ทำการแบ่งโซนเหมือนกันนะครับเห็นไหม แบ่งโซน ชักโครกทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเหมือนกันนะครับและห้องน้ำเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับห้อง master ด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปตรงนี้นะครับ นี่ห้อง master เชื่อมอย่างนี้นี่ อ่า อันนี้ห้อง master bedroom ห้องใหญ่นะครับเห็นไหม ความกว้างคือใช้ได้เลยนะครับมีโถงตรงนี้ด้วยนะสามารถนั่งเล่น ชิลๆอ่านหนังสือสบายๆได้เลยนะครับทำม่านหน่อยคือหรูเลยนะโซนนี้เนาะหลังนี้นะครับผมเปิดขายแค่ สามจุดสี่ห้า ล้านบาทเท่านั้นเองเนาะใครสนใจนะครับหลังนี้เนาะทักมาสอบถามพูดคุยได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ